กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เลฟซีถูกหมองถูกบอลมาพบมาพอกันคือเก่ายามแรงๆกับหมอบ้านนอกพี่น้อง มื้อนี้หมอ ซื้อมาอบไก่สู่พี่น้องกินพี่น้อง ซึ่งไก่ผูเฮาได้จับไว้เลยพี่น้องผูบักใหญ่พี่น้องไอ้ ไก่ลาดเฮานั่นล่ะพี่น้อง ซื้ออบไก่สู่พี่น้องกินเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยว่าไก่มันเป็นไก่ตัวใดพี่น้องใหญ่ส่ำใดพี่น้อง ไปเบิ่งกันพี่น้องแต่ก่อนขับไปเบิ่งไปส้มก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหมอบ้านนอกด้วยพี่น้องแต่ก็ลูกสาวก็มีช่องพี่น้องช่องชื่อว่าช่องน้องอันซันพี่น้องเพิ่นบ่ค่อยได้ลงคลิปดอกพี่น้อง ตอนนี้ก็ไปเบิ่งไก่ที่หมอสิอบเนาะพี่น้องไปเบิ่งกันพี่น้อง นี่พี่น้อง ไก่ผูตัวบักใหญ่เลย สิอบกินมาแล้วนี่แหละพี่น้องป้า โอเคพี่น้อง หัวข่าหัวหอม แซ่บๆโลดหมดนี่พี่น้อง ถาเบิ่งน้องกันนะพี่น้อง กำลังลกขนตอนนี้ ถาเบิ่งน้องกันนะมันสือ แซ่บบ่พี่น้องกำลังสืออบมันพี่น้องยามแรงๆพี่น้อง อบไก่ผู้ใหญ่ มัน มันมีหยังกินมันนี่พี่น้องก็เลย สิอบเพิ่นมันพี่น้อง นี่พี่น้องลกคนแล้วเลยพี่น้อง ไก่ตัวบักใหญ่พี่น้อง ลกคนแล้วเลย เขาสิไปอบเลยพี่น้อง อบ หากแต่ว่าบ่ได้อบเป็นตัวดอกก็สิอบเป็นตอนหั่นแหละพี่น้อง ตอนไก่พี่น้องน้ำก็เดือดค่าขนาดน้อยไก่เนี่ย
เห็นหัวเขาเลย
โอ้ยพี่น้อง
เออมานั่งมีลูกหลับอ่ะ
ว่าสิอบเพราะว่ายายมันน่าจะกินก็เลยต้มว่าพี่น้อง
เปลี่ยนแผน
เปลี่ยนแผนใหม่ อัดไปก่อนพี่น้อง จึ๊บจับ เอาเบิ่งอ่าต้มเป็ดต้มไก่พี่น้อง ป๊าดเดือดคักอะไร เดือดคักขนาดพี่น้อง กดตรวจเลยเดี๋ยวจะหน่อยก็เอาออกมากินแล้วพี่น้อง มาเบิ่งอ่ะ บายดีลูก พี่ก้อนพี่บายดี
มาดิลุง
บายดีลูก
เอออยากกินข้าว
ลายกินข้าวบ่
กินข้าวกับปลา
มาถากินต้มไก่บ่ น้องอันซันพี่น้องเพิ่นกำลังซาวอ่าต้มไก่ไปกินพี่น้อง ต้องห่อนๆสดๆเลยพี่น้องเนี่ย เออเอาเจ้าใส่กระโตกไป เจียวเจียวบ่มีก็บ่ต้องเอากินแบบง่ายๆ
เบิ่งตู้เย็นดิ
กินแบบง่ายพี่น้องไปไปกิน
ให้ถอด ให้เหีย
อ่าน้อง
ไหนเหียลูกบ่
ห่อนๆแซ่บๆ น้ำแรงๆ ผมได้อยากนำมาได้พี่น้องนำมาตอนนี้ท่านพี่น้องแต่ว่าใส่หน่อยหนึ่งกะกับท่าน
กินสองคนกับแซ่บอยู่
สองคนกับน้องสั้นกับแซ่บผู้เก่าพี่น้อง ว่าขาไก่กับบักเนี่ย
โอ้ยเวียดเจียงก็ไม่ยอมกินหรือว่า
อืม
นี่จะเสียงเนี่ยน้องสั้นกัน เนี่ยตัวเล็กมามามา มาลูกมาใส่มาใส่ไว้ใส่ไว้ อันนี้เราวันซื้อใหม่แล้วใส่ไว้ใส่ไว้ มาไม่ใส่ใส่เลยลูก ใส่ลูก
ตักเอาตักเอาตอนไหนน้องๆเลย กินซองพะลุพี่น้องแม่น้องสั้นเพิ่นเอาอัน
กินมาได้ขนม
เพิ่นบ่ได้กินอันสัตว์ปีกเพิ่นเจ็บหัวเข่าเพิ่นนั่นเด้พี่น้อง ตับไก่บักใหญ่พี่น้องบีมันก็มีนะ
เอาให้อีหละแค่ไหน กินมาหลอกกับไก่
เอออันนี้เด้ ก็
หัวเลย
เออบีมันหมดแหละหาไปตอกมันมาเลยพอ
ปวดหัวนะคนหน่อยเลย ตีสมอง
มันได้จำแจ่วบ่ได้เฮ็ดแจ่วแบบสบายสบายเนาะ
กินแบบเป็นแก้ว
เอาเลือดมาให้ตำเตียนเลย
ให้ผมลูก
ลงมา
อย่าไปอีกหรอกให้แม่เห็นเนาะ ถ่ายรูปได้หนึ่งพี่น้อง ทักทายได้หรือบ่
จ้ะโอ้โห
กินหัวไก่พี่น้อง
มันก็เปื่อยอยู่วะ
เพื่ออยู่
บ่ได้กินบ่ โอ้ยลูกหลานเนี่ยเท่กูแม่เราเก็บโอ้ยลูกเลย
พอดีแค่
อย่าดื้อแล้วก็ลูก
หาขึ้นเมื่อหมอเลยตัน
เต็มหมอเลย
อบไก่กินจานแรงๆพี่น้องกับแบ่งกัน
อันยังอันนี้
น้องกินข้ามแน่หมอหนึ่ง
ใส่เพื่อน เรื่องโมวี่เนี่ย คนหน่อยยังจะดื้อใช่ป่ะ ไม่ใช่ทุ่งยางนะลูกมันจะเหี่ยกันลูกหละ โอ้คนหน่อยยังจะดื้อแท้
มาหัวมันอันนี้พี่น้อง
ตีซะบ้าง
หยาบหยาบ
อะไรลูกหละโอ้เก่ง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 
แซ่บน้องมันไม่แจ่วกับแซ่บเพื่อเก่า
เก่งไหมเก่งไหมคนเก่งเก่งคนเก่ง โอ้คนเก่งเก่งมาใส่แม่ลูก ไม่ใช่ โอ้เก่ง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  เก่ง
สดน้ำห่อนๆพี่น้อง
มาจ้ะนี่
พักเข้ามา
มาเก็บมาใส่แม่ลูก เก็บมาลูก อ่ะเก่งอ่ะตบมือตบมือคนเก่ง อ่ะเก่งเก่งเก่ง อ่าเก่งแท้คนน้อยนี่เก่งเอามาอีกคน
อ้าวยังหอนๆเลยพี่น้องเอ้ย
เหนื่อยกินได้อีกบ่
เนี่ยตับมันเนี่ย
อ่ะเก่ง
ใช้คำว่าเบิ่งมาส้มกับฝากกดไลค์กดแชร์หมอบ้านนอกคือเราได้พี่น้องฝากกดติดตามผมหมอบ้านนอกเลยพี่น้องกินกับลูกสาวสองคน
คนหนุ่มขึ้น บอกอาจารย์ เอาอาจารย์
น้องอันสั้นกับมิซ่องน้องอันสั้นพี่น้อง
ฝากกดติดตามช่องน้องอันซันในเด้อป้าลุง
ประธานหอดพันตอนเนี้ย
ก็ได้ลอยไป
ลอยไป
ที่หอบอุ๊บหอบไปใช้ทางล่างกันนะ
อ่ะคือจะขับมือ
คนโหนไอ้ดื้อไอ้ดื้อเบิ่งแม่ทามไอ้ดื้อ
ยุงกินมา
ไอ้แม่ดื้อ
ตะกี้ว่าสิอบพี่น้อง
มาแพ้หลานแม่ตุ้มมา
ว่าสิอบค่ะ น่าจะกิน
แม่น้ำแม่
ก็เลย
แม่ตุ้มนะลูก
ต้มเอาพี่น้อง
แม่ตุ้มแล้วก็แพ้หลานนะแม่น้ำแม่ แม่ กูจ้ากูจ้าแม่ไม่แม่กูจ้าเลย แพ้ใคร
แซ่บพี่น้อง
แพ้ แพ้ใคร แพ้ใคร แพ้ใคร
หยาบนิดนึงพอใกล้ใกล้แก่นะพี่น้อง
แพ้หลา พอใครนะ พอใคร พอหลา อยากกินก็ต้มไก่ กินว่ามาต้มไก่ นอนเลย ว้าย ว้าย ว้ายสิซักยาให้กดหน่อยบ่ ลาบ่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งซักยา ซักยาซักยาใส่ ซักกดนี้
ยุงกินตีนน้ำโอ้ยุงกินขากินแขนคนพี่น้อง
ซักยาก่อนเด้อ เจ็บบ่ซักยา เจ็บบ่
ให้พอท่านได้กินข้าวแรกกลับมาได้พี่น้อง มากินน้ำน้องอันสั้นกับหมอพี่น้อง หรือว่าไพ่ เต็มหมอแต่ว่า หมอหนึ่งหายน้องกินข้าวหมอมากินนะ
มันมันจิกับเราหมอหนึ่งมากไงวะ โน้
อืม เอาเลย
หมดแล้วไม่ได้คนไหน อันนี้ลูกอ่ะจะได้ลูกจะได้อ่ะ แซ่บแซ่บสิ แซ่บเด้สิ แซ่บเด้สิ บอกให้กินมือบอกเลย
ต้มไก่เต็มหม้อพี่น้องกินกับบ่หมดแล้วสองคนลูก
กินมืออื่นมันอะไรเนาะ แต่มาลูกมั้ง
สงสัยได้ไว้กินมื้ออื่นไตมันก็บ่ทันได้กินทำเนี่ย
ตายนี่ก็ได้ขาบหนึ่งเนาะ
ไตก็ได้คาบหนึ่ง อันนี้ก็ตับมันอีกนะ ก้อนเลือดเนาะ เสียแต่ผมไม่เกี่ยวจับเนาะ
มันเห็นมันได้กินกันกินไก่กินหวาน
แต่กระแสเพื่อเก่า กินมาหน่ะ
อืม แซ่บบ่ลูกโดย โดย
มาได้พี่น้องนะ เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มสุดอิ่มแล้ว
หอยจิ้มบ่วงก็ลูกจะกินแม่
อิ่มแล้วจ้ะ
หอยว่าง กินแล้วก็เอาละ
อ่าอิ่มแล้ว เดี๋ยวกลับบอกปลาลุงนะแม่อิ่มแล้วเด้อสิไปแหละ
เอา โดย
ตอนสั้นอิ่มแล้วพี่น้องหม้อกันเสร็จอิ่มแล้วพี่น้องตอนสุดท้าย
เย็นน้ำให้น้องกินนะลูก
มันเย็นเลย
เย็นแห้งไปบ่เออนี่ตัวเย็นเอาเจาะมา
อืม หยาบพี่น้องนั่งมัน
ต้มไหม ยัดไม่ได้เลยเจาะ นั่งถือดินเจาะอยู่ที่ขึ้นมา เอาเอา มันจะมีมือลูกกินเสีย
พัดอิ่มพี่น้อง ว่าขาอ่อนๆ
ข้ามันเด็กผู้ชายคน
ยังหลายเลยเต็มถ้วยเลย
มีลายขาดเนาะ
ไปกินอีกมื้อเช้าอีกพี่น้อง
ไก่ตัวใหญ่อันนี้เนาะ
ไก่เป็นใหญ่เด้อ กินแต่หัวขามันกระยาไปเนาะ
โฉมยุ่งใส่บักคำมัน พอดีว่ะ
ผสมอะไร
อ่าแต่ตะมันลายหมา เอาหมอใส่อีกแบบอะไร ซิมเบอร์ผสมเขาใส่
ไม่ได้ชิมมันสุกแล้วเลย
ห้ามไม่จุเอาตามไข่ปรุงเลย เอาที่นั่น
แซ่บพี่น้องเอาล่ะพี่น้อง ไปครับมาหุงมาส้มหมอกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหมอบ้านนอกนะพี่น้อง
ผักแขก
ขอขอบใจพี่น้อง ขอขอบใจผู้ที่ถามมาเปิดคลิปหมอจนจบพี่น้อง
แล้วก็บริการโฆษณาเนาะ
ขอขอบใจหลายๆพี่น้องพอกันคลิปหน้าพี่น้อง
เอาน้ำ